เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นร้อนอีกหนึ่งประเด็นนะคะสำหรับพระเอกดังแดนกิมจิคิมซูฮยอนค่ะได้กลายเป็นกระแสเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากเลยนะคะก่อนหน้านี้ค่ะ เขาก็มีข่าวกับนักแสดงดาวรุ่งคิมแซรนนะคะที่เธอนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วค่ะก่อนหน้านี้เธอได้ออกมาเผยรูปภาพบน ไอ จี Story ของเธอเองนะคะก็เป็นรูปภาพคู่เธอกับคิมซูฮยอนค่ะก็มีข่าวออกมาว่าทั้งสองคนได้คบหาดูใจกันนะคะตั้งแต่คิมแซรนเธออายุ สิบหก ปีแล้วขอให้เธอชำระหนี้เจ็ดร้อยล้านวอนนะคะที่ทางบริษัทของเขาจ่ายไปในตอนแรกแล้วก็ไม่ยอมให้วอนบินจ่ายแทนเธออีกด้วยค่ะโดยอายุของทั้งสองคนก็ต่างกันเป็นอย่างมากเลยนะคะคิมแซรนอายุแค่ สิบหก ปีคิมซูฮยอนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะก็คืออายุห่างกัน สิบ ปีณคบกันในตอนนั้นต่อมานะคะคุณป้าของคิมแซรนค่ะได้มีการเออออกมาเผยรูปภาพอีกจำนวนประมาณ สี่ ภาพด้วยกันนะคะคุณป้าบอกว่ายังเหลือรูปภาพที่ยังไม่ได้เปิดเผยอีกตั้ง สองร้อย รูปภาพในโทรศัพท์ของคิมแซรนค่ะล่าสุดชาวเน็ตประเทศไทยชาวเน็ตประเทศจีนชาวเน็ตประเทศเกาหลีใต้ต่างก็พูดถึงเรื่องนี้กันสนั่นหวั่นไหวนะคะเพราะว่าล่าสุดมีข่าวออกมาอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่คิมซูฮยอนครั้งที่ได้มาจัดแฟนมีตติ้งณประเทศไทยที่สยามพารากอนฮอลล์ สองพันสิบสี่ สองพันสิบสี่ คิมซูฮยอน Asia Tour Memories in Thailand ค่ะโดยเจ้าตัวกับทีมงานเกาหลีใต้เกิดอาการอยากตีแบดขึ้นมาโดยไม่ได้ไปตีที่สนามตีแบดแต่อย่างใดนะคะโดยก็ทำให้ทีมงานประเทศไทยเนรมิตสนามแบดขึ้นมาย่อมๆที่พารากอนฮอลล์นะคะก็เกิดอาการอยากตีแบดขึ้นมากลางดึกค่ะก่อนจัดงานสั่งให้เจ้าหน้าที่โละพื้นที่ในหอเพื่อสร้างคอร์ตแบดแล้วยังต้องมาจัดสนามจะนอนไม่ได้นอนตีแบดดูเสร็จจัดเก้าอี้กลับคืนใช้แล็กซีนตีคอร์ตแบด ตั้งดูแบดคืนวันถัดมาอยากจะตีแบดอีก organize ก็ขอให้ไปตีแบดที่คอร์ตโดยจะเหมาคอร์ตให้ก็ไม่ยอมเดี๋ยวเป็นส่วนตัวจะต้องตีในพารากอนฮอลล์จากวันนั้นจนถึงวันนี้กูรอมานานมากวันที่เขาตาสว่างสักทีกูจำได้นะที่บอกว่าเน็ตไม่ตึงตีไม่ได้ขึงเน็ตใหม่ก็มีทั้งคลิปและรูปภาพได้ออกมาประกอบกันนะคะบนโซเชียลมีเดียก็กลายให้เป็นอีกประเด็นใหม่ที่ร้อนแรงนะคะที่มีเรื่องราวเกิดขึ้นณประเทศไทยของเราค่ะ